เจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ฝ่ายมหานิกาย พระพิสารศาสนกิจเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ฝ่ายธรรมยุต พระเถรานุเถระทุกรูป เรียนท่านประธานคณะกรรมการจัดงาน ท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุรินทร์ ท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน พี่น้องพุทธศาสนิกชนและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธานในพิธี แสดงมุทิตาสักการะ ในโอกาสที่พระคุณท่านพระครูโอภาสธรรมพิทักษ์ ได้รับพระบรมราชานุญาตเลื่อนสมณศักดิ์ จากเจ้าคณะอำเภอชั้นโท เป็นเจ้าคณะอำเภอชั้นเอก ในราชทินานามเดิมที่พระครูโอภาสธรรมพิทักษ์ในครั้งนี้ จากคำกล่าวรายงานของท่านประธานจัดงาน ทำให้ทราบวัตถุประสงค์ของการจัดงานได้เป็นอย่างดี วันนี้เป็นวันที่พุทธศาสนิกชนและคณะศิษยานุศิษย์ของพระครูโอภาสธรรมพิทักษ์ เจ้าอาวาสวัดแสงสว่างราชบำรุงเจ้าคณะอำเภอบัวเชด ต่างพร้อมใจกันแสดงออกซึ่งความชื่นชมยินดีที่พระคุณท่านได้รับพระบรมราชานุญาตเลื่อนสมณศักดิ์ จากเจ้าคณะอำเภอชั้นโท เป็นเจ้าคณะอำเภอชั้นเอก โดยการจัดพิธีแสดงมุทิตาจิตสมโภชสัญญาบัตรพัดยศ เพื่อเป็นสวัสดิมงคลให้พระคุณท่าน ได้มีกำลังใจในการประกอบกิจการทางพระพุทธศาสนา และมีความเจริญงอกงามในสมณเพศ เป็นบุญญาเขตของคณะศิษยานุศิษย์ตลอดไป เป็นการแต่งเติมชีวิตพรหมจรรย์ของพระคุณท่าน ที่มีความงดงามโดยธรรมเป็นเบื้องต้นอยู่แล้ว ให้ดูงดงามยิ่งขึ้นเป็นเกียรติและสิริมงคลยิ่งแก่วงตระกูลเป็นสิริสง่าแก่วัด เนื่องจากพระคุณท่านเป็นพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัย เป็นผู้ใฝ่รู้ในการศึกษา เป็นพระนักพัฒนาและรักษาประเพณีท้องถิ่น ได้พัฒนาวัดบุคลากรทางศาสนาอบรมสั่งสอนให้ประชาชนตั้งมั่นอยู่ในหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาด้วยความวิริยะอุตสาหะเสียสละทุ่มเท จนบังเกิดประโยชน์ต่อสังคมโดยส่วนรวมมาโดยตลอด ในการพระราชทานสมณศักดิ์ถวายแก่พระสงฆ์มิใช่เป็นการให้หลงติดอยู่ในโลกธรรมแต่เป็นการยกย่องพระสงฆ์ที่ควรยกย่อง ตามเยี่ยงอย่างที่พระบรมศาสดา ได้ทรงยกย่องพระอัครสาวกในสมัยพระพุทธกาล เป็นการเพิ่มขวัญและกำลังใจ ถวายแด่พระคุณท่าน ได้ปฏิบัติศาสนกิจเผยแพร่หลักธรรมคำสอนสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา ส่งเสริมการศึกษาและพัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป ในวาระอันเป็นมหามงคลนี้กระผมขออนุญาตแสดงความชื่นชมยินดีเป็นอย่างยิ่งอีกครั้งหนึ่ง และขอให้คุณงามความดีบุญกุศลบารมีที่พระครูโอภาสธรรมพิทักษ์ได้บำเพ็ญมา จงสำเร็จผลในสมณภาวะ ขอพระคุณท่านจงเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป เป็นร่มโพร่มไทรของเราบรรดาศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนตลอดกาลนาน ขอนมัสการด้วยความเคารพอย่างสูง ที่ดำรงตำแหน่ง พระสังฆาธิการผู้บริหารการคณะสงฆ์ สมควรได้รับการเลื่อนชั้นพระสังฆาธิการ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2555 มหาเถรสมาคม มีมติให้เลื่อน พระครูโอภาสธรรมพิทักษ์เสียม วัดแสงสว่างราชบำรุงอำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์ ตำแหน่ง พระครูเจ้าคณะอำเภอชั้นโท เป็นชั้นเอก ขอจงเจริญไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาเถิด ตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2555 สมเด็จพระพุทธาจารย์ ประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช ประธานกรรมการมหาเถรสมาคม
ทิยันโต
คณะสงฆ์ ยังมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวิสารศาสนกิจ เจ้าคณะ จังหวัดฝ่ายธรรมยุตเป็นประธาน ท่าน รองเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ ท่านเจ้าคุณ รองเจ้าคณะบุรีรัมย์ พร้อมด้วยคณะสงฆ์ ระดับเจ้าคณะอำเภอ ทุกรูป เถรานุเถระคณะสงฆ์อำเภอ บัวเชด ขอเจริญพรท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ของเรา ปฏิบัติหน้าที่แทนผู้ว่า ขึ้นมา พร้อมด้วย ข้าราชการ ทุกแผนกฝ่าย ญาติโยมทั้งหลาย ลูกหลาน นักเรียนทุกคน มีเป็นจำนวนมาก รู้สึก ชื่นชมยินดี กับท่านพระครู หลวงพ่อบัวเชษฐ์ ของเรา พระครู หลวงพ่อของเรา ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ ขึ้นมาเป็นชั้นสูง ชั้นสูง กว่าจะได้เลื่อนลงนาน หลายปีเหมือนกัน ได้ปฏิบัติหน้าที่ คณะสงฆ์ ดูแลปกครอง ในการศึกษา ใน เขตอำเภอบัวเชด ทำให้การศึกษาอำเภอบัวเชด ได้รับความเจริญรุ่งเรือง อำนวยประโยชน์สุข แก่ลูกหลาน หรือพุทธศาสนิกชน หรือสาธุชนทั้งหลาย อันนี้ก็เป็นที่รู้กันเข้าใจกัน พระสงฆ์ พระภิกษุสงฆ์ หรือเรียกง่ายๆว่าพระ ที่ญาติโยมเรียกว่าพระ พระภิกษุ ก็มีชื่อเรียกไปมากมาย บางคนก็เรียกหลวงตา หลวงลุงหลวงปู่หลวงพ่อ หลวงน้าหลวงอาตามความสนิทสนมวิสาสะคุ้นเคย ท่านอาจารย์ พ่อใหญ่เมืองบัวเชด นี้ ก็ตั้งแต่บวชมา ก็มีศรัทธา อีกครั้งแรกก็คง ไม่ได้ตั้งใจว่าจะบวชมาจนถึงบัดนี้ นี่กี่พรรษาแล้วก็ไม่รู้ แต่บวชเป็นพรรษาหนึ่งมั้ง แต่ว่าพอได้มาศึกษา พระจริยาของพระบรมศาสดา พระบรมครู คือพระพุทธเจ้าหรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา เป็นปฏิปทาของ สัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นปฏิปทาที่ ยก หรือพัฒนา คุณภาพชีวิต ตั้งแต่ เริ่มต้น ท่ามกลางและสูงสุด มีพระธรรมคำสอน ที่ฝึกหัดอบรมกายวาจาจิตใจ ให้ พัฒนาให้เป็นอริยะ เป็นอริยะแปลว่าเป็นผู้ประเสริฐเข้มข้นเริ่มตั้งแต่ ประเสริฐธรรมดา หรือว่าท่านปกติ ในแง่ไวยากรณ์หรือว่าท่านปกติ ขั้นกว่า ขั้นสูงสุด มีสามขั้น ไวยากรณ์ก็มีสามขั้นเหมือนกันขั้นธรรมดาสามัญ เรียกว่าคอมมอน ขั้นธรรมดาสามัญ แล้วก็ขั้นกว่า คือดีกว่าสูงกว่า ประเสริฐกว่าล้ำเลิศกว่า แข็งแรงกว่า มั่นคงกว่า ใจดีกว่า ใจเย็นกว่า เอื้อเฟื้อเอื้ออารีกว่า เมตตากว่า นี่ก็มาเรื่อยๆจากสามัญธรรมดา แต่ถึงขั้นสูงสุด มั่นคงที่สุด แข็งแรงที่สุด ใจดี